สามสิบ กฎทองของความโชคดี The Secret of Luck ข้อที่หนึ่งนะคะ พลังของความรู้สึกค่ะ ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าวันไหนที่เราอารมณ์ดี มันก็มักจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่เสมอเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อับราฮัมฮิกส์เขาได้บอกไว้ค่ะว่า ความรู้สึกคือแม่เหล็กที่จะดึงดูดประสบการณ์เข้ามาในชีวิตของเรา ลองเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่เราไม่ชอบมาเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดี เพราะความรู้สึกคือจุดดึงดูด ความรู้สึกดีจะดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิต นี่คือพลังของความรู้สึกดีนะคะ และเวิร์กช็อปในวันนี้เขียนลงในสมุด สาม เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดีในวันนี้ แล้วให้คุณนะคะ สังเกตว่าในวันนี้ที่คุณเขียนเนี่ยหรือวันพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง หลังจากที่คุณได้รับผลลัพธ์หรือว่าเอ้ยดูดิโชคดีอะไปซื้อของได้ส่วนลดโชคดีอะอยู่ดีๆถูกลอตเตอรี่โชคดีอะอยู่ดีๆก็มีคนเอาของขวัญมาให้ ให้คุณลองจดผลลัพธ์ไปด้วยนะ แค่ทำเวิร์กช็อปนี้เวิร์กช็อปเดียวเนี่ยคุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีได้ทันที ตั้งแต่วินาทีที่คุณเริ่มรู้สึกดี ใครที่ฟังมาถึงจบคลิปนี้ พิมพ์บอกครูเนยหน่อยนะคะ ฉันเลือกรู้สึกดี ตั้งแต่วินาทีนี้เลย